วันนี้เราจะมาตัดผ้าถุงผืนนี้ให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าถุงแหวกหน้าขา เป็นกระโปรงแหวกหน้าขาจีบทวิตด้านใน ลูกค้าต้องการให้เอาลายด้านข้างตรงนี้ มาใส่หน้าขานะคะ เราจะใช้รอบสะโพกจริง รอบสะโพกจริงบวกหลวมสามเซนหารสองนะคะ เราจะได้ที่ ห้าสิบเจ็ดเซนนะคะ ห้าสิบเจ็ดเซนลบออกไป สิบสองจุดห้า เซนหรือ สิบสามจุดห้า เซนก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะได้กรอบความกว้างของชิ้นหน้าอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อตะเข็บแยกต่างหากนะคะ ฝั่งลาย ฝั่งลายผ้าก็ต้องมีตะเข็บไว้เย็บด้วยนะคะ ไม่รวมตะเข็บ สิ่งที่บวกตัวเลขที่บวกไม่ได้รวมตะเข็บนะคะ ตะเข็บจะบวกสามเซนอะไรก็ว่าไปนะคะ ตัดผ้าชิ้นหน้าออกมาเราก็จะได้ซีกของชิ้นหน้าด้านที่ใหญ่ จากนั้นมาหาซีกละด้านที่เล็กนะคะ เราก็วัดผ้าออกมาให้ได้ที่ สิบสองจุดห้า เซน แล้วก็เผื่อตะเข็บต่างหาก แล้วก็ตัด ผ้าที่เป็นซีกตรงนี้จะใช้ตัวเลขเยอะกว่านี้ได้ไหม แล้วแต่ที่ช่างมองนะคะ พอมันมาต่อกันแล้วมันจะต้องได้ความกว้างที่ ห้าสิบเจ็ด เซนนะคะ เพราะวัดสะโพกสำเร็จจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า เซน ชิ้นหลังก็ทำเท่ากันนะคะ ความกว้างผ้า ห้าสิบเจ็ด เซน โดยไม่รวมตะเข็บเย็บนะคะ เผื่อตะเข็บต่างหาก จากนั้นเอาชิ้นหลังมานะคะ วัดจากด้านบน รวมขอบนะคะ แล้วก็วัดลงมาให้ได้ที่ ยี่สิบ เซนเป็นเส้นสะโพก แล้วเราจะมาหา ขนาดเอวกันนะคะ ใช้ขนาดเอวที่ต้องการหารสอง หารออกมาได้แล้วบวกหลวมเข้าไป หก เซน เป็นเกล็ด กระโปรงนะคะ อันนี้เราจะใช้เกล็ดหลังแค่เกล็ดคู่สองเกล็ด ก็คือขนาดความกว้างสามเซนนะคะ ใช้ไม้โค้งโค้งด้านข้างสะโพก พอเราได้ขนาดเอวที่ต้องการนะคะ แบ่งครึ่งแล้วก็วัดจากกึ่งกลางออกมาข้างละ สิบ สิบเอ็ด เซนก็ได้นะคะ หรืออาจจะแบ่งครึ่งแล้วก็แบ่งครึ่ง จากด้านข้างกับกึ่งกลางเป็นสร้างเกล็ดแบบนี้ก็ได้นะคะ ดูที่รูปทรงความเป็นไปได้นะคะ ก็อย่าให้เกล็ดทรงมันห่างมากเกินไป มันจะดูไม่สวยประมาณนั้น ความกว้างเกล็ดก็คือ สามเซนความลึกสิบสี่เซน เราจะทำการตีกรอบด้านข้าง ใช้การตีกรอบลงมาประมาณ สามเซนนะคะ ต่ำจากเส้นสะโพกประมาณห้าเซน นี่ตีลักษณะนี้เลยนะคะ ตีเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ใครจะตีกรอบสามเซนครึ่งสี่เซนอะไรก็ดูตามที่เรามองว่ามันสวยนั่นแหละนะคะ จากนั้นเราจะเอาชิ้นหน้าที่เราตัดแยกจากกันมาต่อกัน การต่อก็ดูลายด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าถุงแหวกหน้าขานะคะ เป็นกระโปรงแหวกหน้าขา มีจีบทวิตด้านในตรงหน้าขา จีบทวิตนี้มันจะเป็นการตัดแหวกนะคะ เป็นการแยกชิ้น ตรงนี้นะคะ ตรงหน้าขาเนี่ย เราจะเย็บเกล็ดทรงเข้านิดหนึ่งนะคะ ช่วงเอว เพื่อให้มันดูเป็นการโอบรับกับไอ้หน้าท้องนะคะ จากนั้นวัดจากขอบด้านบนลงมาให้ได้ตำแหน่งที่เราจะผ่าหน้าขา ใช้ได้ตั้งแต่เท่าไหร่ จากเอวลงมาใช้ได้ตั้งแต่ สามสิบแปดถึงสี่สิบหกเซนนะคะ อยู่ที่ว่าเราอยากได้สูงได้ต่ำ บางคนอยากจะแหวกสูงก็ไม่ต้องลงลึกนะคะ แต่อย่าให้มันต่ำกว่าเส้นเข่า เพราะว่ามันจะเดินลำบากประมาณนั้นนะคะ ทำการเข้าข้างโดยการเอาชิ้นหน้ากับชิ้นหลังประกบกันก่อนนะคะ อันนี้เราจะมีโครงของชิ้นหลังที่เราวาดไว้แล้วนะคะ เราก็ประกบกับชิ้นหน้าแล้วก็ตัดเฉือนผ้าส่วนเกินทิ้งได้เลย ขั้นตอนรีดขั้นตอนโค้งช่างจะไม่ได้สอนนะคะ จากนั้นเราก็วัดตรงนี้นะคะ ได้กี่เซนแล้วก็มาวัดออกมาเพื่อที่เราจะสร้างเกล็ดทรงด้านหน้า ความห่างของเกล็ดด้านหน้าเราจะใช้ที่สี่เซนนะคะ เนี่ย แล้วก็จับตีเกล็ด ไม่ต้องทำเกล็ดใหญ่นะคะ เกล็ดเล็กๆประมาณหนึ่งตีนผีนั่นแหละ บางทีช่างจะกะกะเอานะคะ เวลาจับตีเกล็ดออกมามันก็จะได้รอบเอวที่ต้องการเองนะคะ เนี่ย พับเย็บประมาณหนึ่งตีนผีด้านบนนะคะ แล้วก็เย็บลงมาประมาณสิบสี่เซน ใช้ต่ำกว่านี้ก็ได้นะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่เซนอะไรก็ว่าไป ไอจากตรงรอยเย็บตรงกลางของชิ้นหน้าเนี่ยวัดออกมาเนี่ยก็คือสี่เซนนะคะ ความห่างสี่เซน ตีเกล็ด อันนี้คือเกล็ดด้านหลังนะคะ ก็คือ สามเซนคูณสิบสี่เซนความลึกนะคะ เกล็ดด้านหลังจะใช้เป็นเกล็ดคู่เหมือนด้านหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ เราจะมาทำการเย็บตัวทวิตนะคะ ทำการสอยชายให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะประกอบ สอยชายตัวผ้าที่จะต่อกับตัวผ้าถุงนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเย็บกัน ความห่างของสามช่องตรงนี้เท่าไหร่นะคะ พับผ้าแล้วก็เย็บติดกันแบบนี้ วาดเป็นช่องๆห่างกันสามช่อง อันนี้เราจะเป็นการเย็บเนาเพื่อที่เราจะไปรีดนะคะ ความห่างแต่ละช่องอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า เซนนะคะ ก็คือทำทวิตสามทบประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เอาไปรีดมามันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นทวิตอย่างนี้แล้วเราก็เอาเลาะได้ที่เราเนาออกนะคะ มันก็จะได้แบบนี้ เป็นทวิตสามทบนะคะ ความกว้างของทวิตตะกี้นะคะ ย้ำว่า เจ็ดจุดห้า เซน หรือจะใช้มากกว่านั้นก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะ อันนี้ผ้าเข้าหนาเราก็จะเย็บยึดตัวด้านในไว้เพื่อให้มันดูเป็นทรงมากขึ้นนะคะ เนี่ยรอยรีด ก่อนที่เราจะเย็บเราต้องมั่นใจว่าเราได้มุมที่โอเคแล้วนะคะ ราคางานงานตัดควรเริ่มได้ตั้งแต่เท่าไหร่นะคะ ก็แล้วแต่พื้นที่นะคะ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ความสวยงามที่ลูกค้าต้องการนะคะ เริ่มได้ตั้งแต่โน่นเลย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หรือหลักพัน อยู่ที่พื้นที่ที่อยู่ อยู่ที่ช่างกับลูกค้าเรียกราคากันประมาณนั้นนะคะ พอเราเย็บยึดเรียบร้อย เราจะเอาตัวทวิตมาต่อกับตัวผ้าถุงนะคะ ขั้นตอนนี้ก็นั่นแหละ เย็บให้มันได้รอยรีด ไม่งั้นมันจะไม่สวย แล้วก็ไอตัวทวิตที่เรารีดมาเนี่ย อย่าให้มันเลยตัวผ้าถุงลงไปนะคะ อย่าให้มันเลยชายลงไป ย้ำว่าเราจะต้องทำการสอยชายผ้าถุง สอยชายทวิตให้เรียบร้อย จะสอยหรือจะเย็บก็แล้วแต่นะคะ จากนั้นเราก็อีกฝั่งหนึ่งมาเย็บติด ตัวผ้าตรงเนี้ยเราจะต้องให้มันเลยรอยที่เราแหวกขึ้นไปนะคะ ความยาวของผ้าเนี่ย ก็นั่นแหละเราจะใช้เท่าไหร่ก็อยู่ที่ว่าเราแหวกสูงแหวกต่ำอยู่ที่ความยาวผ้าถุงนะคะ บางคนอาจจะใช้ผ้าตัวอื่นที่ไม่ใช่ผ้าเนื้อเดียวกันก็ได้นะคะ บางทีผ้าเนื้อเดียวกันมันมันหนามันแข็งนะคะ มันก็จะทำให้ตัวด้านในมันกระด้างมันไม่ผิวประมาณนั้นนะคะ อันนี้มันจะเป็นทรงที่เป็นแบบที่ลูกค้าเขาจะเอาไปใช้ในงาน ลำนะคะ ก็คือแบบผ้าถุงมันจะคล้ายๆกัน เขาก็เลยต้องมาตัด ทรงที่ว่าตามแบบนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่างมองว่าลายตรงหน้าขามันดูไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่ามันมันเป็นแบบที่ลูกค้าเขาต้องการ ก็เลยต้องตัดตามแบบประมาณนั้นนะคะ จับจีบทวิตให้ชิดกันนะคะ แล้วก็เย็บยึด ส่วนเกินด้านบน ตัดทิ้งพอประมาณนะคะ เหลือตะเข็บไว้พอประมาณ แล้วก็เอาไปโพ้งริมให้เรียบร้อย พอโพ้งริมเสร็จแล้วก็เอามาเย็บยึดนะคะ ย้ำนะคะว่าช่างไม่ได้สอนขั้นตอนการโพ้ง เพราะว่าต้องการให้คลิปมันเดินเร็วๆนิดหนึ่งนะคะ ดูตรงไหนไม่เข้าใจให้หยุดวนคลิปดูซ้ำๆ ทุกอย่างที่ทำเป็นแค่การสอนเบื้องต้นนะคะ ถ้าอยากจะทำไปเย็บไปดูไปอันนั้นแน่นอนไม่ทันนะคะ เพราะว่ามันเป็นการตัดต่อคลิป แล้วก็เปิดด้านข้างตำแหน่งที่เราจะใส่ซิปแล้วก็ทำการเข้าขอบ บางคนจะชอบตั้งคำถามนะคะ ว่าคลิปมันเร็วทำตามไม่ทัน มันทำตามไม่ทันแน่นอนนะคะ เพราะมันเป็นคลิปตัดต่อ เพื่อให้คลิปมันมีความกระชับรวดเร็ว นะคะ ดูแล้วไม่น่าเบื่อ ถ้าทำคลิปที่แบบยาวๆแบบนั้นคือมันน่าเบื่อนะคะ คนเขาไม่ค่อยดู จากนั้นก็มาร์กตำแหน่งที่เราจะทำการเข้าซิป เปลี่ยนตีนผีที่ใช้ติดซิปซ่อนนะคะ เป็นตีนข้างเดียวก็ได้ หรือจะเป็นตีนซิปซ่อนโดยตรงก็ได้ ใช้ได้หมดนะคะ ตีนผีทุกตีน ที่เป็นตีนติดซิปผลิตออกมาแล้วคือใช้งานได้จริงนะคะ อยู่ที่ความสะดวก ในการใช้งานของช่างว่าต้องการใช้แบบไหน รูดซิปขึ้นนะคะ มาร์กตำแหน่งรอยต่อขอบ ใช้เหล็กแหลมทิ่มเพื่อหาตำแหน่งที่เราจะ วางอีกด้านหนึ่ง ทำการเปลี่ยนตีนผีเพื่อเย็บยึด ริมซิปนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง จากนั้นเราก็จะมาทำการวนหัวโดยใช้ตีนผีข้างเดียวที่หันหน้าออกนอกจาก ตีนผีข้างเดียวแบบนี้ก็สามารถเย็บซิปได้เลยนะคะ แต่อันนี้ตะกี้เราใช้ตีนผีที่เป็นตีนผีติดซิปซ่อนโดยตรง ตัดผ้าส่วนเกินทิ้ง จากนั้นเราจะเปลี่ยนตีนผีธรรมดาแล้วก็ทับเส้นขอบ ใครจะใช้ตีนผีทับเส้นขอบโดยตรงก็ได้นะคะ หลักๆช่างจะใช้ตีนผีอยู่ไม่กี่ตัวนะคะ ส่วนมากจะเป็นตีนธรรมดา ตีนข้างเดียวข้างซ้ายข้างขวา ตีนติดซิปซ่อน จะใช้อยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ตีนหลักๆที่ใช้ก็คือตีนผีธรรมดา ขั้นตอนการทับเส้นขอบ มือใหม่อาจจะชอบทับแล้วมันจะบิดมันจะถีบนะคะ ขอบมันจะบิด ก็คือหลักการก็คือเวลาทับเส้นขอบแบบนี้ให้ดึงด้านล่างนะคะ ดึงด้านล่างผ่อนด้านบนไปด้านหน้านะคะ ดึงตัวผ้าด้านล่างแล้วก็ด้านบนเนี่ยดันไปข้างหน้าดันออกไปจากตัว เราลืมพูดเรื่องขอบนะคะ ขอบนี้มันจะเป็นการตัดขอบประมาณสิบเซนนะคะ แล้วก็พับครึ่ง พับครึ่งแล้วก็รีดนะคะ ความกว้างขอบก็ใช้ประมาณสามเซนถึงสามเซนครึ่งประมาณนั้นนะคะ อันนี้ตัวทวิตด้านในเราล้มทับตะเข็บนิดหน่อยนะคะ ใช้ขอบตรงๆก็ได้ หรือบางคนจะอยากให้มันสวยหน่อยก็อาจจะสร้างขอบโค้งขึ้นมาก็ได้นะคะ ถ้าผ้าเหลือเยอะ แล้วแต่ แล้วแต่การออกแบบของคนเย็บนะคะ ไม่ได้มีอะไรตายตัว วิธีการเย็บผ้าถุงนี้เป็นแค่แบบง่ายๆนะคะ เสร็จออกมามันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ขึ้นหุ่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าผ้าถุงมีขนาดเล็กกว่าหุ่น อันนี้เอวอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดนะคะ แล้วก็สะโพกสี่สิบห้าสำเร็จแล้ว คนใส่ได้ต้องมีสะโพกสี่สิบสี่นะคะ เสื้อนี้ลูกค้าก็เอามาแก้นะคะ มันเป็นชุดคู่กันเขาจะใส่ลำ